สีแดงครับ เปิดฉากกินเบี้ย สีขาวกินโต้ตอบ ฝั่งสีแดงเดินเม็ด ส่วนสีขาวขึ้นไม้โยงขวา สีขาวครับปูสามเบี้ยเข้ามา ฝั่งสีแดงเลือกใช้เบี้ยริมกิน สีขาวใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน ฝั่งสีแดงกินเบี้ยตัดตัวกลาง สีขาวครับจึงทำการใช้เม็ดกินคืน ฝั่งสีแดงทำการทิ่มเบี้ยไล่เม็ด สีขาวถอยเม็ดกลับ ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยอีกตัว สีขาวครับทิ่มเบี้ยไล่โคน สีแดงกิน สีขาวกิน สีแดงถอยโคน สีขาวเอาเรือไปกดม้า สีแดงเอาม้าไล่เรือ เรือขาวจึงถอยกลับ สีขาวครับ โยนเม็ดเข้าไป ฝั่งสีแดงเอาเม็ดไล่เรือ เรือขาวขยับหลบ เม็ดแดงขยับกลับ สีแดงครับ เอาเม็ดไล่เรืออีกครั้ง ฝั่งสีขาวดึงเรือกลับ ฝั่งสีแดงดึงเม็ดกลับ สีขาวทำการซ้อนเรือ ฝั่งสีแดงถอยม้ากลับไปกัน สีแดงครับ จึงกินเม็ดเข้ามา สีขาวใช้เบี้ยครับ กินกลับไป สีแดงเอาเม็ดกิน สีขาวโยนโคนขึ้นไป สีแดงกิน สีขาวขยับม้า สีแดงถอยกลับผูกเบี้ย สีขาวถอยโคนหลบ สีแดงขึ้นม้า สีขาวเอาม้าผูก ม้าแดงครับ จึงตัดสินใจกินม้าขาว ม้าขาวกินม้าแดงอีกที ฝั่งสีแดงเดินโคนเข้ามา สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงถอยโคนไปรับ สีขาวกินหงายเปิดรุก สีแดงขยับขุนกินเบี้ย สีขาวจึงใช้เรือตีรุก สีแดงมีตาหลบ สีขาวกินรุก สีแดงใช้โคนไล่ สีขาวเอาเรือหลบ สีแดงเอาเรือขึ้นมาบ้าง ฝั่งสีขาวจึงตีรุก สีแดงหลบ สีขาวจับเบี้ย สีแดงจึงกินรุก สีขาวเลือกหลบชิดเรือ ฝั่งสีแดงจึงตีรุก สีขาวหลบ และสีแดงตีรุกอีกครั้ง สีขาวเอาเรือบัง จากนั้นสีแดงกิน รุก จน